ใครที่กำลังมองหาที่พักใกล้ๆโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ วันนี้เรามีแนะนำค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำที่พักสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักที่นอนที่หลับนะคะ ทุกคนหรือห้องเช่าเนาะรายวันอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบใกล้ๆกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นั่นเองของจังหวัดอุบลเนาะซึ่งวันนี้เราก็มีที่นี่เลย รุ่งเรืองแมนชั่นนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งห้องพัดลม ห้องแอร์ซึ่งห้องพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สามร้อย ส่วนห้องแอร์นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย และก็จะมีค่ามัดจำนะ หนึ่งร้อย บาท สมมุติว่าเราเอาห้องพัดลมจาก สามร้อย บวกค่ามัดจำหนึ่งร้อย ก็จะเป็น สี่ร้อย นั่นเอง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูห้องกันนะคะว่าห้องเป็นยังไง นี่เข้ามาของเรานะคะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะมีเรียกว่าชั้นวางทีวี มุมขวาก็จะเป็นแอร์ไฟรหัส ตรงเข้ามาอุ้ยจะเป็นหน้าต่างนะคะ ห้องน้ำได้แบบมุมดีมากทุกคน แบบเขาเรียกว่าอะไรนะทิวทัศน์สวยมากดูสิ โอ้โห ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า มีเก้าอี้ หน้ากระจก ว้าวว้าวว้าวเทนนี่ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกค่ะ ดูสิ วิวสวยมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะฝั่งขวานะคะ ใกล้ๆ ไม่ไกลมากนะ เดินไปเดินมาได้อยู่ มา มาฝั่งนี้กัน ในส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ตามนี้เลยค่ะ แบบชักโครกนะคะ นี่ ใครที่สนใจหาที่พักใกล้ๆโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของจังหวัดอุบลนะคะ เผื่อสนใจก็ลองมาแวะพักกันได้นะ อันนี้นะไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรนะคะ แค่อยากจะแนะนำเตียงจะเป็นแบบนี้ อืมใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็อย่าลืมมากันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ